ปฏิจจสมุปบาทของสังคม ในเรื่องของโลก เรื่องของธรรมอันเดียวกัน นะแยกออกจากกันไม่ได้ พอคนหนึ่งเดือดร้อนก็ส่งผลกระทบ หาคนรอบข้างคนรอบข้างก็ส่งผลกระทบกว้างออกไปเรื่อยๆนะเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้ มันต้องบอกว่าถ้าจะไปแก้ระบบเรื่องยากนะเริ่มที่ตัวเรา จะฝึกใจเราให้หาความสุขได้ง่ายขึ้นอย่างนี้นะ แต่การยอมรับความเป็นจริง ของโลกของชีวิตอย่างเงี้ย นะมันก็จะช่วยให้ สิ่งที่อยู่รอบตัวของเราเนี่ยมันสงบสุขมากขึ้น นะแล้วก็ส่งผลกระทบไปถึงสังคม ไปถึงระดับภูมิภาคระดับโลกอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ มันก็ต้องไประวังใจตัวเองอย่าให้ ความโกรธความเกลียด ความอาฆาตพยาบาทมันครอบงำใจเรา นะ ต้องอะไรมากถ้าในบ้านของเรามีคนทุกข์สักคนหนึ่งเนี่ยนะ ก็จะส่งผลไป คนในครอบครัวทั้งหมดละ นะคนในครอบครัวก็ทุกข์ไปด้วย นะ อาจจะทุกข์คนละเรื่องกับไอ้ที่เราทุกข์ก็ได้นะแต่ว่ามันส่งผลกระทบ นะก็ต้องเริ่มจากตัวเราจากในไปสู่นอกเนี่ยนะ ฝึกจิตตัวเอง รู้ทันตัวเองอยู่บ่อยๆอย่าปล่อยให้ อกุศลมันครอบงำนะจิตใจมันจะเศร้าหมองขุ่นมัวอย่างนั้นนะ มันส่งผลกระทบต่อโลกด้วย นะ ยิ่งคนโกรธกันเกลียดกันมากๆเรื่องอะไรมาข่าวเขมรเนี่ยมีทุกวันเนี่ยนะแต่ที่ทั่วโลกก็เป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะ ปั่นป่วนในหมดทั้งโลกตอนนี้เรื่องของสงครามอะไรทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้น นะมันเริ่มมาจากสงครามเศรษฐกิจ นะ สงครามเศรษฐกิจก็มาจากปัญหาปากท้องของชาวบ้าน นะคนลำบากมากขึ้นหาทำมาหากินยากลำบากมากขึ้น นะเราก็ติดนิสัยเนี่ยได้รับความสะดวกสบายมามากพอวันหนึ่งไม่สะดวกสบายก็ชักจะวุ่นวาย มีความทุกข์เกิดขึ้นละทีนี้ บางทีคงต้องย้อนกลับมา ที่หลักธรรม ที่พระเจ้าสอนไว้อย่างเช่นความสันโดษ อย่างเงี้ยนะความมักน้อยสันโดษนี่ นะท่านมีอย่างนี้อยู่ในใจของเราอย่างเงี้ยนะ ก็จะช่วยให้ นะการที่จะต้องไปแข่งแย่งแข่งขัน แสวงหาอะไรต่างๆมันเบาลง นะ มันมีผลกระทบถึงกันทั้งหมด ใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็มีผลกระทบไป ในภูมิภาคต่างๆนะ ที่ต้องหา แร่เอิร์ธอะไรที่เขาพูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะ แร่หายาก กว่าจะได้แร่หายากมาก็ต้องมีการ ไปขุดแผ่นดินขึ้นมา ใช้สารพิษที่จะสกัดมันออกมาอะไรที่เราเห็นข่าว ปัญหาของ แม่น้ำแถวภาคเหนือบ้านเราเนี่ยนะ ที่มีสารพิษ เจือปนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะ เยอะแยะมากมายนะไปสังเกตดูเถอะ ในโลกมันปั่นป่วนเดือดร้อนนะมันเริ่มมาจากใจคนทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาดูที่ใจตัวเอง นะ ทุกเรื่องอะไร นะต้นเหตุแห่งทุกข์คืออะไรนะเอาหลักอริยสัจนี่แหละ ไปจับ แล้วแก้ไขตามนั้น เอาหน้าที่ที่ต้องทำต่ออริยสัจนี่แหละไปใช้มันถูก ทุกข์มีไว้ให้รู้ไม่ได้มีไว้ให้ละ ถ้าจะละให้ไปละต้นเหตุแห่งทุกข์นี่นะ แต่ต้นเหตุแห่งทุกข์ก็ไม่ใช่เรื่องภายนอกด้วยนะ ถ้าเรื่องภายนอกนี่มันแก้ไม่ได้นะไปแก้ที่คนอื่นนะมันแก้ไม่ได้ จะไปแก้ที่ระบบมันก็แก้ไม่ได้เพราะมันเรื่องภายนอก แก้ที่ไหนแก้ที่ตัณหาที่เกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ย ความอยากได้ใคร่ดีทั้งหลายนี่แหละนะ ความไม่รู้จักพอความเห็นแก่ตัวทั้งหลายเนี่ยนะเป็นตัวโลภะทั้งนั้นนะที่มันทำงานอยู่ นะถ้าไปแก้ที่ตัวนี้ได้นะก็แปลว่า เดี๋ยวความทุกข์ของเราก็จะเบาบางลงความทุกข์ของเราเบาบางลงความทุกข์ของ สังคมความทุกข์ของโลกก็จะเบาบางลงไปด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะถ้าเราเอาแต่จับผิดกันด่าว่ากันบูลลี่กัน ตำหนิติติงกันอยู่งี้นะแก้อะไรไม่ได้สักอย่าง นะมันได้แค่ความสะใจของตัวเองแค่นั้นแหละนะ แต่ปัญหาอย่างอื่นแก้ไม่ได้เลย นะ นึกบอกว่าต้องให้เริ่มมาจากใจเรา นะถ้าใจเรามีความสงบเย็นอยู่ภายในเนี่ย นะ มันจะเห็น ต้นเหตุเค้ามูลของปัญหาทั้งหมดนะ มันจะแก้ได้ถูกจุดแค่นั้นเอง ถ้าแก้ด้วยความโกรธความเกลียดเนี่ยยิ่งแก้ก็ยิ่งเลอะเทอะนะ ยิ่งสกปรกไปใหญ่ เอาโคลนไปล้างโคลน นะเอาน้ำโคลนไปล้างโคลนนะล้างเท่าไหร่ก็ไม่เอี่ยม เป็นอย่างนั้นส่วนมากคนชอบทำอย่างนั้นซะด้วย นะถ้าให้มันเอี่ยมก็ต้องหาน้ำสะอาดไปล้างมัน นะมันจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามนะให้เริ่มจากใจที่มัน เป็นปกตินี่ก่อน ใจที่มันผ่องใสเนี่ย มันจะแก้ได้ถูกจุด นะ มันเราจะเห็นพวกจิตวิทยาง่ายๆอย่างเช่น เวลาโกรธอย่าเพิ่งไปดุลูกอย่าเพิ่งไปตีลูกอย่างนี้นะ เพราะยิ่งดุมันก็ยิ่ง เสียคนหนักเข้าไปใหญ่เพราะลูกมันก็สัมผัสได้ ทำด้วยอารมณ์วู่วามชั่ววูบอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะดุก็ดุด้วยเหตุด้วยผล นะแสดงเหตุผลให้เขาฟังซะก่อนว่าทำไมต้องลงโทษ ทำไมต้องดุทำไมต้องตีอะไรเงี้ยนะ เด็กเขาจะเข้าใจ นะเวลาจะตำหนิติติงลูกน้องก็ตำหนิติติงด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่ด้วยความโกรธความเกลียด นะหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละนะ จะพูดจะทำจะคิดอะไรก็ ทำด้วยจิตเมตตา อย่าทำด้วยความโกรธความเกลียด นะหรือเอาตัวเองเป็นใหญ่แค่นั้นเอง นะถ้าเราฝึกใจอย่างนี้ได้ มันก็จะช่วยให้ เราเองก็มีความสุขคนรอบตัวก็มีความสุขสังคมก็พลอยมีความสุขไปด้วย นะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอย่างเช่นเวลาเราเคยได้ยินนะถ้าทำบุญ นะกับ พระอรหันต์จะได้บุญมากอย่างนี้นะ ทำบุญกับปุถุชนคนทั่วไปก็จะได้บุญในระดับหนึ่งทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานก็จะได้บุญในระดับหนึ่ง ทำไมท่านผู้เจ้าถึงได้กล่าวไว้อย่างนั้นตรัสไว้อย่างนั้นก็เพราะเหตุว่า นะ เมื่อเราทำบุญกับ สัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ไปทำประโยชน์อะไรให้กับโลกนักหนาเนี่ย บุญก็ได้ในระดับต่ำหน่อยพอทำกับคนถ้าคนมีความสุข นะมันก็ส่งความสุขไปหาคนรอบตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย นะ ยิ่งจะทำบุญกับพระอริยะบุคคลอย่างเงี้ย นะท่านไม่ได้กอบโกยเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะ ท่านมีอะไรก็เจือจานแบ่งปัน ทั่วไปอย่างเงี้ยนะ บุญก็กว้างขวางขึ้น ความสุขก็แผ่ขยายไปมากขึ้น เป็นทวีคูณ นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะแล้วก็ อย่างเดียวกันนั่นแหละถ้าเราทำอะไรไม่ดีกับใครนะมาส่งผลเป็นความทุกข์ให้คน ที่อยู่รอบตัวของเรายิ่งถ้าทำกับผู้ที่มีคุณมากๆผู้ทรงคุณมากๆเนี่ยนะผลกระทบก็ยิ่งกว้างไกลออกไปด้วย นะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เริ่มจากตัวเราอย่างเงี้ยนะ จัดการกับความทุกข์ในใจเราก่อนโดยการจัดการกับต้นเหตุแห่งทุกข์ ให้ได้ นะมันทุกข์เรื่องอะไรนะลองไปค้นคว้าหาความ จริงในใจของเราเองนี่แหละ นะดูอยู่บ่อยๆ สังเกตอยู่บ่อยๆ ก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวอุปทานที่มันทำงานอยู่นี่แหละมันไปก่อให้เกิดอย่างอื่นตามมาอัตตาตัวตน นะพอมีอัตตาตัวตนเป็นที่ตั้งเกิดความเห็นแก่ตัวขึ้นมานะกายกอบโกยกักตุน เกิดการแข่งแย่ง ทะเลาะเบาะแว้งตามมาเป็นผลพวงเยอะแยะไปหมดเลยทีเนี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ ลองไปสังเกตดู บ่อยๆแล้วเราจะค่อยๆเข้าใจ นะ เอาแค่ ลองนั่งดูตัวเองมั่งนะหาเวลาเงียบๆไปกับตัวเอง นะหาเวลานั่งสมาธิสักวันละ30 นาทีก็ยังดี สำรวจตรวจสอบตัวเองที่ทั้งวันที่ผ่านมา ใจมันไปเก็บขยะอะไรมา เยอะแยะ นะเก็บเอาความขุ่นมัว นะเก็บเอาปัญหาอะไร มาใส่ไว้ในใจของเราเนี่ย นะค่อยๆเคลียร์มันออก นะ อะไรที่ทำให้ใจเศร้าหมองทิ้งไปนะ ไม่ไปวุ่นวายอะไรกับมัน นะอย่าพยายามไปวิ่งแก้ปัญหาภายนอกอยู่มันแก้ยาก นะเริ่มที่ใจเราเนี่ยนะ นี่พอเราทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่บ่อยๆนะก็จะได้นิสัยใหม่นิสัยที่จะไม่เก็บขยะมาใส่ใจเนี่ย นะเก็บ สารพิษทั้งหลายไว้ในใจของเราเนี่ยความโกรธความเกลียดอะไรทั้งหลายเนี่ย ค่อยๆขจัดขัดเกลาไปเรื่อยๆนะ โดยค่อยเห็นเองว่าอ๋อที่จริงแล้ว ไม่ได้อยู่กับเรื่องข้างนอกหรอกมันอยู่กับเหตุภายในนี่แหละโลภะโทสะโมหะเหตุเนี่ย ที่มันทำงานอยู่นี่แหละเป็นปกติ เป็นสิ่งที่เราสั่งสมกันมาแล้วคนอื่นเขาก็สั่งสมกันมาอย่างนี้แหละไม่มีต่างจาก ที่เราเป็นอยู่นี่หรอก มีรักมีชัง มีโกรธมีเกลียดอะไรเหมือนกันหมด นะ ไม่แตกต่างเพียงแต่ว่า จะเอาด้านลบมาแสดงออกหรือจะเอาด้านบวกมาแสดงออกแค่นั้นเอง นะ ด้านบวกก็แสดงออกไปสู่สังคมภายนอกด้านลบก็ขจัดขัดเกลาด้วยตัวเราเอง ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยก็ ความเสียหายต่อโลกต่อสังคมก็จะไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเอง นะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะต่อไปโลกมันจะร้อนมากขึ้นนะร้อนด้วยอำนาจของกิเลสคนนี่แหละ ไอ้ร้อน บรรยากาศเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะโลกมันร้อนไม่เท่าไหร่หรอก นะร้อนมันยังช่วยเอาอย่างอื่นมาช่วยทำให้มันเย็นได้ เปิดพัดลมมันยังพอเย็นได้นะ เราไปอาบน้ำมันยังพอเย็นมาได้แต่ถ้าใจมันร้อนนะเอาอะไรมาอาบให้มัน จะเอาพัดลมที่ไหนมาเป่ามันก็ไม่เย็นนะ นี่แต่จะเอาสติปัญญานั่นแหละ นะทำบุญบ่อยๆ โดยการคิดดีทำดีพูดดี บุญรักษาปัญญาคุ้มครองเป็นอย่างนั้น นะอย่าไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาคุ้มครองมันคุ้มครองไม่ได้หรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะยังเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันกับเรานี่แหละจะมีอะไรแตกต่าง นะเอาความดีนั่นแหละ รักษาใจตัวเอง เอาสติปัญญานะมาเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองชีวิตตัวเอง นะ อย่าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกเสียเวลาเปล่า เพราะถ้าใจเราไม่มีความดีงามอะไรเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนจะเข้าถึง นะมันเริ่มมาจากใจเรานะถ้าใจเราดีสักอย่างก็ดึงดูดสิ่งที่ดีงามเข้ามาหาชีวิตเราเอง นะแม้ไม่ต้องการก็จะมีสิ่งคุ้มครองเอง อะไรมันคุ้มครองเราได้มากไปกว่าสติปัญญาของเราเอง มากไปกว่าบุญของเราเองนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่อย่างนี้ นะมันฝึกตัวเองเนืองๆนะ ฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆดูตัวเองจะยืนเดินนั่งนอนมีสติรู้ตัว นะอย่าไปปรุงแต่งไอ้เรื่องเป็นห่วงเป็นใยคนโน้นคนนี้ โกรธเกลียดคนโน้นคนนี้ นะยิ่งอายุมากขึ้นนะยิ่งต้องรีบฝึกนะ ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันสั่งสมมายาวนานมาทั้งชีวิตแล้วนะจิตของเราเนี่ย นะ รักโลภโกรธหลงอะไรก็ไม่รู้ที่เราเก็บสั่งสมมาจนกลายเป็นนิสัยเนี่ย นะพอยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งแก้ยาก นะ เป็นทิฏฐิมานะครอบงำจิตอยู่อย่างนั้นเองนะมันแก้ไขไม่ได้นะสังเกตดูถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยเห็นอยู่แล้วนะ บางคนอยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีต้องได้เห็นว่าอ๋อนิสัยบางอย่างเริ่มดีขึ้นนะใช้เวลานานขนาดนั้นนะไม่ใช่ธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องอะไรมากนะ ในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยกว่าเขาจะฝึกคนให้มีระเบียบวินัยได้เขาใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปีนะ เมืองไทยเราก็ดูสิเมื่อก่อนมีที่ไหนเข้าคิว ซื้อของเข้าคิวขึ้น รถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่มี นะขยะอยากทิ้งตรงไหนก็ทิ้งเงี้ยนะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาถึงวันนี้ได้ยังไงก็เพราะว่าค่อยๆฝึกกันมาเนี่ยนะ ผ่านมา10 ปี20 ปีนะ คนเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องทิ้งขยะยังไงจะต้อง เข้าคิวยังไงอะไรเงี้ยนะ หลายประเทศมาเห็นก็ชื่นชม นะที่เรา นะรักษาความสะอาดได้ดีมีความเกรงอกเกรงใจกันยิ้มแย้มแจ่มใส มาจากไหนก็มาจากการที่เราค่อยๆฝึกกันมานะ จากรุ่นสู่รุ่นอย่างเงี้ยนะใจของเราก็เป็นอย่างนั้นแหละก็จะขัดเกลาใจตัวเองได้ ใช้เวลา10 ปี20 ปีนะ ไม่ใช่วันสองวันมันถึงจะแก้ได้ไม่มีทาง นะมันต้องค่อยๆขัดเกลาไปอย่างนี้แหละค่อยๆฝึกไปอยากจะให้ลูกหลานเราเป็นยังไงก็ฝึก ฝึกเขาทำให้เขาดูอย่าตามใจจนเกินเหตุนี่นะพอเราค่อยๆฝึกไปเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นเองพอเขาเติบโตขึ้นมาก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพ ใจเราก็เหมือนกัน นะพอเราฝึกหัดขัดเกลาอยู่บ่อยๆนะ ใจก็จะมีคุณภาพขึ้นมานะค่อยๆพัฒนาขึ้น นะ ถ้าเรา ฝึกตัวเองนะถ้าเราไม่ยอมฝึกตัวเองใครก็ช่วยเราไม่ได้หรอกนะเทวดามาจากไหนก็ช่วยไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ช่วยไม่ได้นะเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าสร้างเงื่อนไขอะไร มากลบเกลื่อนปิดบังความดีงามที่มันจะเกิดขึ้นทำไม่ได้หรอก ใครๆเขาไม่เห็นใครคนอื่นเขาทำกันเลยอะไรเงี้ยนะ อย่าไปหาเงื่อนไขอะไรมาขวางตัวเอง นะมองหาคนที่เขา พัฒนาตัวเองได้เขาทำดีได้ทำไมเราจะทำอย่างนั้นมั่งไม่ได้อย่างเงี้ยนะเราจะหาไอดอลนะ ไม่รู้จะเอาไอดอลไหนก็พุทธเจ้านั่นแหละเป็นไอดอล นะ งั้นพอ เห็นว่าพุทธเจ้าเองก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยทำไมฝึกฝนตัวเองได้พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ นะมีเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับเราเนี่ยแหละทำไมท่านพัฒนาตัวเองได้อย่างเงี้ยนะมัน ถ้าเราคิดอย่างนี้ถ้ามันก็จะค่อยพัฒนาตัวเองไปได้ ถ้าไปมองคนที่แย่กว่า นะ เอามาเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะแค่นั้นเอง นะค่อยๆฝึกตัวเองไป เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน